แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สามร้อยห้าสิบ คำสำหรับช่อง Rider King ในภาษาไทยโดยเนื้อหาครอบคลุมเกี่ยวกับรถ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามห้า Tractor ทั้งภายนอกภายในสมรรถนะและบทสรุป ไม่มีหัวข้อย่อยเพิ่มเติมตามคำขอครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Rider King วันนี้เราจะพาไปชมรถที่หลายคนอาจยังไม่รู้จักมากนัก แต่น่าสนใจสุดๆ นั่นคือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามห้า Tractor รถลำเลียงยุทธวิธีอเนกประสงค์จากสายการผลิตของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่เน้นความสามารถในการสนับสนุนภาคสนามโดยเฉพาะ เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามห้า มีลักษณะภายนอกที่แข็งแกร่งด้วยโครงสร้างที่ทำจากเหล็กกรอน้ำหนักเบา มีความสามารถในการทนต่อแรงระเบิดและกระสุนระดับเบาได้ ระบบล้อแบบ แปดคูณแปด ช่วยให้เคลื่อนที่ได้ในทุกภูมิประเทศ แม้ในสภาพออฟโรดหรือทางวิบากและแน่นอนว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลังที่ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้า ด้านในห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ สี่ถึงหก คนขึ้นอยู่กับภารกิจมีพื้นที่เก็บอุปกรณ์และเครื่องมือครบถ้วน แผงควบคุมภายในค่อนข้างเรียบง่าย แต่เน้นความทนทานใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมเลวร้าย ระบบกรองอากาศและระบบระบายความร้อนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับการใช้งานในเขตร้อนหรือฝุ่นเยอะ เรื่องสมรรถนะต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามห้า ใช้เครื่องยนต์ Caterpillar ดีเซล สามร้อยห้าสิบ แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อถังน้ำมันพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้การเดินทางราบรื่นแม้ในภูมิประเทศยากลำบาก สรุปแล้ว เอ็ม หนึ่งหนึ่งสามห้า Tractor ถือเป็นรถลำเลียงทางยุทธวิธีที่แข็งแกร่ง ทนทานและเหมาะสมกับภารกิจภาคสนามอย่างแท้จริง เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบรถทหารหรือกำลังมองหายานพาหนะที่ไม่ธรรมดา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Rider King แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ